มาดูเรื่องของคุณเชียร์ที่คำพรกันดีกว่าคุณ
ทำไม
อะไรคนนี้เนี่ยเขางานเยอะมากแต่เราก็รู้ใช่ไหมว่านางเป็นติ่งเกาหลีเขาเป็นติ่งเกาหลี
เขาชอบวงไหน
เขาชอบหลายวงเลยแต่ว่าที่เราทราบมาเนี่ยคือ
อ๋อเหรอ
Girls' Gen
อ๋อเป็นโซวอน
ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ก็แบบมีแอบบ่นเหมือนกันนะคะว่างานเยอะจนแบบไม่ได้ไปตามกรี๊ดกรี๊ดแล้ว
ครับ
พูดถึงดาราไทยที่ชอบศิลปินเกาหลีเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จะไม่นึกถึงนักแสดงสาวคนนี้ค่ะเชียร์ที่คำพรเพราะว่าเธอเนี่ยถือเป็นแฟนคลับเกาหลีรุ่นบุกเบิกเลยก่อนที่ศิลปินเกาหลีจะมาดังในเมืองไทยแน่นอนว่าแฟนคลับเกาหลีหลายคนก็คงรู้นะคะว่าเชียร์เนี่ยเป็นแฟนคลับของวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง Girl Generation ถึงขั้นตีตั๋วไปดูคอนเสิร์ตของวงนี้ถึงประเทศเกาหลีใต้แต่ช่วงนี้ค่ะไม่ค่อยจะเห็นเธอโพสต์หรือว่าติดตามศิลปินเกาหลีเหมือนแต่ก่อนเลยนะคะเพราะว่างานยุ่งค่ะ
Sexy baby. Been waiting to get with you.
ก็เสียใจอยู่นะ <laughs> ยุ่งค่ะ คือแบบยุ่งจริง คือมันมีเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรด้วย มันยุ่งจริงๆแหละ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยนะคะ เพราะอย่างที่ไปเกาหลีล่าสุดปลายปีที่แล้วก็พาลูกค้าเนี่ยแหละไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบไปเองหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ไปติดตามใกล้ชิดเหมือนแต่ก่อนเลยค่ะ คือยังไงก็ยังติดตามอยู่นะ คืออย่างน้อยๆที่สุดในอินสตาแกรมก็ต้องตามกดไลค์ให้ตลอด ไม่ว่าใครที่มี IG นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แหละ ไม่ว่าแบบ ใครจะอยู่ไม่อยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชื่นชอบยังไงก็คงชื่นชอบในความตั้งใจของเขาแหละมาเรื่อยๆ คือไม่ว่าจะแบบ อยู่ในจุดที่ตั้งแต่โดนแอนตี้ตั้งแต่ เหมือนยังไม่เป็น Girls' Gen ที่มีคนรักมากมายทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งมีคนรักเยอะๆแบบนี้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเราสัมผัสได้จากการทำงานของวงนี้เนี่ยคือเขามานะเขามุ่งแบบหมั่นฝึกซ้อมหรืออะไรก็ตามที่แบบไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันดังฉันไม่เต้นละอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็จะเต้นของฉันเหมือนเดิมก็รู้สึกชื่นชมตรงนี้แหละค่ะ โอ้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่าไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรในสิ่งต่างๆคือ ได้เป็นความทรงจำนั่นแหละคือยังไงก็จำได้ไม่ต้องเขียนเป็นตัวอักษรมาเราก็จำได้เป็นกำลังใจแทนเชียร์ด้วยนะอาจจะไม่ได้แบบว่าใกล้ชิดเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าความรักที่มีไม่เคยหายไปเลย
แม้ว่าตอนนี้นะครับจะไม่ค่อยได้บินไปตามที่เกาหลีเหมือนเมื่อก่อนครับแต่ว่าก็ไม่ได้เลิกติดตามแต่อย่างใดครับยังคงคอยสอดส่องตามโซเชียลต่างๆเนี่ยประสาติ่งทั่วไปเนี่ยแหละครับ นี่เขาเป็นแฟนของ Girls' Gen Big Bang จะมาไปไหม
อยากไป
เหรอ
แต่ไม่มีตั๋วนี่ใช่ไหมได้ข่าวตอนนี้ตั๋วผีราคาสูงขึ้นมาเหมือนกัน
2 นาทีบัตรหมดแล้วอะ
โอ้แต่ก็เขาเลิศจริงอะไรจริงอ่ะอยากไปดู production
ใช่ EXO ไปดูไหม
ไม่เอาถ้าให้เลือกเราบิ๊กแบงชอบบิ๊กแบงไม่ชอบอะไรที่มันดูเท่ๆแต่ EXO ก็เริ่มเท่แล้วนะเมื่อก่อนดูยังง้องแงงอยู่เลยแต่พูดเหมือนแบบตัวเองเป็นรู้เรื่องเกาหลีเยอะจังเลยอ่ะจริงๆจริงๆไม่ได้ชอบเลยเกาหลีอะไรเนี่ย
เด็กไปเนาะเด็กไปใช่ไหม อ๋อ อ่า อ๋อ เออรู้เยอะรู้เยอะ สาบาน
แหมก็นิดหน่อย
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอัปเดตนะครับ Seoul Inside กันครับ ก็จัดเต็มเรื่องราวเกาหลีแน่นอนนะครับ